<laughs> ข้อยหดสวนอยู่พี่น้อง ข้อยหดสวนอยู่ ข้อยได้กลิ่นอิหยังลอยมาเตะดังข้อย ลอยทวนๆ มาตามลม ข้อยก็เลยใส่จมูกอันชาญฉลาดอันวิเศษของข้อย สืบกลิ่นมา สืบกลิ่นมา ดมกลิ่นมา <laughs> แล้วข้อยก็มาพ้อต้นตอแห่งกลิ่นพี่น้อง หน่วยใดหมู่เจ้าว่า เอา หน่วยใด เอา หน่วยนี้บ่ทันแม่นดอก หน่วยนี้น้อยอยู่ หน่วยนี้บ่ อ๋อ ยัง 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 แต่ว่าก็เกือบแล้ว หน่วยนี้บ่แม่น หน่วยนี้ก็ยังบ่ใช่ โอ้โห นี่พี่น้อง หน่วยนี้ หน่วยนี้ ดมเบิ่งหมู่เจ้า นี่หน่วยนี้จ้ะ หน่วยนี้ ป๊าด ข้อยสิเอาลงจั่งใดบัดนี้ หน่วยบักโตมโหฬาร คันหน่วยนี้สุกแฮ่งสิเอาลงยาก เพราะว่าอยู่สูงกว่าหน่วยนี้ หน่วยนี้ก็ตัดตึบลงดินนี่ดีบ่ฮึ ตัดตึบให้มันหล่นตุบลงนี่โลดบ่ฮึ โอ้ย นี่หน่วยใหญ่เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ พุ้น หน่วยนั่นแฮ่งใหญ่คัก อยู่เทิงๆ พุ้น ยางเหนียว ยางดีดติดแขน หน่วยนั่นแฮ่งใหญ่คัก มาหาหน่วยนี้ลง เฮ้ย ยังผ่าบ่ทันได้พี่น้อง ต้องปล่อยให้ยางเพิ่นเบิดซะก่อน เอาไว้นี่จักมื้อ มื้อหรือสองมื้อ จั่งสิมาผ่า อันนี้ก็สิวางไว้นี่ล่ะ ให้ยางเพิ่นย่อยซะก่อน บ่มีอิหยัง คลิปนี้ก็ได้ <laughs> มาตัดมะหมี่ พุ้น ง่าเดียวจนง่าสิกอง มื้อนั้นฝนตกลมแฮงๆ ข้อยแฮงย้าน ง่าบักมี่ข้อยหล่น เอ้ย ง่าบักมี่ข้อยหักอยู่ ดกแฮงคักหลาย เอ้า หน่วยนี้คือเป็นขวนเหลืองๆ เนาะ อ๋อ เพิ่นคือเป็นขวนเหลืองๆ สงสัยถืกแดดแฮงคักโพด คันขวนเหลืองๆ คันขั่วเพิ่นเหลืองๆ แบบนี้ แบบเพิ่นสิสุกหั้นนะ ความหมาย แต่ว่าอันนี้อาจสิเป็นเหี่ยว ไปล่อเลี้ยงบ่ทัน แม่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นบ่ทัน ดกหลาย ว่าหั้นก็ย่างหัวหมูบ่มีหน่วยนี้ งึดหลาย หงายหลังตึมมื้อหนึ่ง พอดีหัวเลยก้ม ว่ามันก้มวิดแล้วพี่น้อง ข้อยย่างมาตำตึงมื้อหนึ่งพุ้น ข้อยเซพุ้น ก้นขี้ทางลงพุ้น งึดหลาย หนีดอกบัดนี้ ไร้สาระจริงๆ เลย